โอนบัตรเราไป อย่างผมก็ นี่ ยืนยัน นั่งยันก็ได้ครับ กดไปยืนยัน เขาก็จะส่งข้อความไปแล้ว ส่งข้อความเข้าไป นะครับ ทีนี้ข้อความเข้าแล้ว แล้วก็จะมาคลิกที่ข้อความ มีลิงก์เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็คลิกที่ Amway ปิดลิงก์เลย เราเปิดใช้งานเลยครับ เขาจะขึ้นเว็บไซต์ให้เรา เราก็ใส่รหัสผ่านของเราไปได้ ก็ง่ายๆพิมพ์ A ใหญ่นะครับ ก็ตามด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็ก แล้วก็ตามด้วยรหัสเรา จะทำให้ดู ต้องเป็นตัวเล็ก ตามด้วยรหัสเราเลย ใส่ไป2รอบนะครับ แล้วก็ยืนยัน กดยืนยัน แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ก็เข้าสู่หน้าเว็บให้เรา โอเคครับผม